โอเคครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เข้าไปที่ Safari ครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า GBOX ครับ แล้วก็จุด run ครับ กดค้นหาครับ แล้วก็มันจะมาหน้านี้ใช่ไหมครับ กด Customize เนี่ยครับ กดเข้าไป จากนั้นมันจะมาหน้านี้ให้เรากด get UID ตรงนี้ครับ กด get UID เสร็จใช่ไหมครับ กดไม่สนใจครับ แล้วก็รีหน้าเว็บครับ กดอนุญาต กดปิดครับ แล้วก็รีหน้าเว็บครับ กดไม่สนใจ กดรีอีก กดอนุญาต กดปิดครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ตั้งค่าครับ ทั่วไป การจัดการ VPN และอุปกรณ์ครับ แล้วก็มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาครับคำว่า GBOX UDID ครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ก็กดรีหน้าเว็บ แล้วก็กดปิด กดอนุญาตใหม่ครับ พอมันขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ กดติดตั้งครับ กดติดตั้ง โอเค เดี๋ยวมันจะเด้งมาหน้านี้ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเค มันเด้งกลับมาหน้าเดิมครับ ตรงนี้ก็ใส่คีย์ที่ซื้อจากผมไปนะครับ กดวางใส่แล้วก็กด start ครับ จากนั้นก็นี่ครับ ปุ่มภาษาจีนนี้กดติดตั้งเลยครับ ติดตั้งครับ แล้วก็รอสักพักใหญ่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าโฮมของเรา หรือไม่ก็เราก็รีเซ็ตได้เลยครับ รีหน้าเว็บ 1ที แล้วก็กดติดตั้งซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะขึ้นมาครับ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ โอเคครับ เมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วครับ สำหรับเครื่องที่ยังไม่ได้เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ มันจะเข้าไม่ได้ครับ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็เลือกหัวข้อที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยครับ เลื่อนลงไปให้สุดครับ มันจะมีโหมดนักพัฒนาตรงนี้ให้เรากดเปิดครับ แล้วมันก็จะบังคับให้เรา restart เครื่อง พอ restart ขึ้นมาแล้วก็มันจะให้เรากดเปิดครับ เราก็กดเปิดไป จากนั้นให้เข้าไปที่ GBOX ครับ กดตรงนี้ครับ next step ครับ กดยอมรับครับ โอเค พอเข้าถึง GBOX ได้แล้วครับ ให้เรากดมาที่แถบ setting ครับ ข้างล่างครับ กดอันแรกตรงนี้ครับ กดโอเค get UID ครับ ตรงนี้ก็อนุญาตกดปิด ก็เข้าไปที่ตั้งค่าครับ เลือกหัวข้อทั่วไปครับ การจัดการและ VPN อุปกรณ์นะครับ GBOX UID ครับ กดติดตั้งครับ ติดตั้ง กดเปิดเลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือ อันนี้ GBOX เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือวิธีการติดตั้งไฟล์ IPA นะครับ ผมจะสาธิตให้ดู เดี๋ยวผมขอไปหาไฟล์ก่อน สมมุติว่าเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ไฟล์ IPA ที่เราดาวน์โหลดมาครับ จากนั้นก็กดแชร์ไปยัง GBOX ครับ เมื่อเราแชร์มายัง GBOX แล้วครับ มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาครับ ให้เรากดเข้าไปครับ 1 ครั้ง กดเสร็จมันจะมีเด้งขึ้นมาให้เรากดดูซิงค์ครับ กดยอมรับ แล้วก็รอมันแตกไฟล์ครับ เปิดแอร์ดีแล้ว พอถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากด install ได้เลยครับ มันจะได้หน้าต่างติดตั้งขึ้นมาก็กดติดตั้งครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนี้เนี่ยครับ กำลังติดตั้ง